ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับผม Bggaro นะครับ สำหรับทริปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรม ACDSee Pro กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการมา ลดแสงนะครับ ลดค่าชดเชยแสงที่เรียกว่า EV นะครับ เนื่องจากตอนที่ถ่ายนั้นถ่ายในสภาพแสงจ้าและปรับ EV ขึ้น ดังนั้นภาพที่ออกมาจึงเป็นอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ ไปที่ Manager นะครับ แล้วก็ไปที่ Process ในส่วนของหัวข้อ Develop นะครับ ก็จะมีค่าที่เรา จะปรับกันอยู่ 2 ส่วนนะครับ ซึ่งผมจะปรับตัว White Balance คือค่าแสงขาว กับตัว Generate นะครับ ซึ่งจะมีค่า EV ให้ปรับอยู่นี้ครับ ก็ ผมลดลงมาสัก 50 นะครับ แล้วก็ปรับ Contrast ขึ้นสักหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความคมหน่อย สัก 20 นะฮะ แล้วก็ White Balance นะครับ เพื่อลดการสีเพี้ยนนะครับ ทั้งนั้นและทั้งนี้คือการปรับเราก็ขึ้นอยู่กับ คนแต่งคนปรับแต่งนะครับว่าต้องการแบบไหนถึงจะสวยนะครับ เมื่อคิดว่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลองเปรียบเทียบดูต้นฉบับกับหลังแต่งนะครับ ว่า แตกต่างกันอย่างที่เห็นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเทคนิค ACDSee เพียงเท่านี้นะครับ